อโยให้สวัสดีคุณผู้ชมนะทุกท่านด้วยนะครับผมโยผมผมเป็นครับผมเชียร์ Kutcha นะครับผมโอเคนะครับวันนี้ผมอยู่ในเกมของ Minecraft ครับผมยังอยู่กันใน We Are The Ranger กันอยู่เลยนะครับผมโอเคนะครับหลังจากความเดิมตอนที่แล้วผมผมได้ทำการเก็บสะสมรูปภาพเอาไว้นะครับผมผมก็จะเอามาแปะเอาไว้ตรงนี้ผมถามว่า skin ทำไมไม่โหลดอันนี้นี่เน็ตดับไปแล้วครับผมผมอัดตอนเน็ตดับไปนะครับค่อนข้างเพลียมากเลยอ่ะเก็บไว้นี่แพนโกลินสองเนี่ยนะครับผมแล้วก็นี่แหละควายน้ำหนึ่ง ควายน้ำตรงไหนครับผมเอาควายน้ำหนึ่งครับผมอันนี้นี่ทิ้งไปนะครับทิ้งไป มันไม่จำเป็นแล้วแมปไม่จำเป็น เนี่ยแหละครับ อ๋อไก่นะครับเอาไก่มาวางไว้ไก่แม่งก็มีสองภาพเหรอวะ ให้ตายเลยฉันไม่จำเป็นของพวกนี้เลยครับเนี่ยช้างหนึ่งครับผม ช้างอันแรกโอเคสุดยอดมากเลยครับ สิงโตสอง โอ้โหเก็บเป็นคอลเลกชันเนี่ยครับผม อันนี้ก็เป็น map มากมายอะไรไม่รู้ช่างหัวมันควายน้ำ โอเคของที่เรา ต้องการรู้สึกมีแค่นี้ไม่ใช่ต้องการดิของที่เราอ่า เก็บสะสมไว้ได้ก็มีแค่นี้นะครับผมอันนี้ก็ โอ้ my god อันนี้ก็เป็นก็บอกว่าอ่า จากความเดิมตอนที่แล้วเลยนะครับหลังจากอ่าที่เรา เล่นไปตั้งแต่ part ที่หนึ่งเนี่ยผมอันนี้นี่มันเป็นจดหมายที่เราได้นะฮะมันบอกว่ามีแคมป์อ่าพวกของยังไงขโมยสัตว์ครับผมอยู่ตรงทางตอนใต้ครับผมของภูเขาอ่าคิริมันจาโร่นะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมผมยังไม่รู้เลยนะครับว่ามันทางตอนใต้ของตรงไหนคือผมไม่รู้ว่าอันเนี้ย คือให้กู เดินตรงไปยังไงเพราะว่าภูเขาคิริแมนจาโร่กูยังไม่รู้เลยว่ามันลูกไหน เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องมาดูก่อนนะครับเพราะว่าผมไม่มีเน็ตผมไม่มีอะไรเพราะฉะนั้นผมหาความรู้อะไรไว้ไม่ได้เลย หลังภูเขาคิริแมนจาโร่อะ ผมคิดไว้แล้วว่ามันจะต้องอยู่ใกล้ๆตรงนี้เพราะฉะนั้นเราจะต้องกลับไปตรงที่แคมป์อันแรกเลยที่เรามาถึงนะครับเราจะให้หมาเราจอดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผมหมาเขาเรียกจอดหรอวะทุย boot camp ก่อนไว้ที่ boot camp ไงนะครับไอ้ตรงนี้เราอาจจะถึงแบบตรงภูเขาคิริมันจาโร่อันนี้ไงนะฮะใช่ไหมเราอยู่นี้เออมันบอกทางตอนใต้ใช่ไหม อันนี้ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ทางตอนใต้ทางทางตอนไหนวะกูดูก่อน ใช่จริงด้วยทางตอนใต้นะครับผม ทางตอนใต้นะครับผมตรงตีนภูเขาอะไรประมาณนั้นเลยนะครับคิริมันจาโร่โอ้โหถ้าอย่างนี้เราก็ต้องลัดตรงภูเขานี่ไปดิครับ พระเจ้าเพื่อที่จะไปถึงไอ้พวกลักลอบขโมยแพนโกลินใช่ไหมวะ ดูก่อน ลักลอบขโมยแพนโกลินหรือเปล่าวะ ไม่อะไม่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 อันนี้นี่เป็นแบบพวกขโมยสัตว์ธรรมดาธรรมดานะครับผม โอเคโอเคข้างในนี้ไม่มีบอกอะไรเลยนะครับ ตรงหอคอยอันนี้มีอะไรบ้างครับผมนอกจากให้กูคอยอย่างเดียวนะครับทุย นะตรงนี้ขึ้นไปแล้วจะมีอะไรบ้างไหมเนี่ย บอกเลยค่อนข้างเซ็งนะครับเน็ตไม่มี skin ไม่โหลดกูตายแป๊บ โอ้โห ขึ้นไปก่อนเลยนี่นี่ใครครับ อ๋อ อันนี้เป็นคนที่กูถามด้วยตอนแรกนั่นเอง ไม่เกี่ยวกันเลยนะครับ โอเคมาตรงนี้เราไปทางตอนตั้งเราต่อไปนะครับผมเผื่อว่าจะไปเจอ ค่ายสักค่ายหนึ่งนะครับเราจะได้ทำการถล่มทำลายที่นั่นทิ้งเนี่ยครับผม แล้วมันจะสุดยอดมากเนี่ยครับ คือผมไม่รู้ว่าภารกิจมันมีกี่ภารกิจเนี่ยครับผม และที่สำคัญผมคิดว่าอันนี้ยังเป็นเบอร์เป็นเวอร์ชัน beta อยู่เลยนะครับคือภารกิจมันน่าจะแบบยังทำไม่เสร็จสมบูรณ์เพราะว่าผมยังโหลดเป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดห้า อยู่เลยนะครับยังไม่ใช่เวอร์ชันหนึ่งเลยด้วยซ้ำประมาณว่ายังไม่เต็มอะครับยังเอ๋ออยู่นั่นเองไม่ใช่ครับผมยังไม่เต็มนะครับยังไม่เต็มแบบ Steam อะไรประมาณนี้ ยังทำได้แค่ครึ่งหนึ่งผมคิดว่าเนื้อเรื่องมันน่าจะมีเยอะกว่านี้อะไรประมาณนี้นะครับผม คือทำได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วนะครับในในลักษณะของอา skin ของสัตว์เนี่ยครับผมผมชอบมากเลยนะตรงนี้ทึ่งมากครับผม ทึ่งมากที่เขาทำได้ยังไงครับผมแต่ไม่ทำจะดีกว่าทุยนะเราเล่นนะครับผมทำดีกว่านะฮะ โอเคตรงนี้เรามาถึงทางตอนใต้แล้วหรือยัง นี่ก็ตอนใต้นะกินปลาทอดก่อนนะปลาย่าง เออตรงนี้มีอะไรบอกครับ ไม่มีนะครับ เออทางตอนใต้เดี๋ยวเดี๋ยวเราอ่านหน่อย มันบอกให้เราตามไอ้ตรงอาทางเดินนะครับผมทางเดินทางตอนใต้ไปอะครับ อ๋อ ทางตอนใต้ของภูเขาคิริแมนจาโรเนี่ย โอ้โห มันบอกว่าให้เราเดินทางไปตามตอนใต้ไปแล้วมันบอกว่าแล้วเราจะสามารถเจอมันได้นะครับ ไม่เห็นสักตัวเลย นี่ก็ตัวข้างล่างอะเนี่ย พูดแล้วก็เครียดนะครับผม แม่ ตรงนี้เราถึงด้านล่างแล้วเหรอหรือว่าเราต้องไปทางนี้อันนี้มันก็ตอนใต้ไม่ใช่เหรอเนี่ยตอนใต้อะ you know หรือว่าเราต้องเดินไอ้ตรงนี้ไปอีก ผมว่ามันมีอ่ะพุ่มไม้นะครับผมมีพุ่มไม้ให้เราเดิน ใช่มือไล่ ไปดูดิครับ มีพุ่มไม้ให้เราเดินต่อไปเรามาลองดูตรงนี้อาจจะอยู่ตรงแถวแถวตีนเขาอะไรประมาณนี้ก็เป็นได้ เอิม ทางตอนใต้อย่างนั้นเหรอ ลองเดินเอียงๆดูเฮ้ยผมว่าผมจะต้องสังเกตเหยี่ยวเออ ไม่ใช่เหยี่ยวดิอีแร้งนะครับนั่นอะไรอ่ะอ๋อภูเขา สังเกตอีแรงอีแรงไม่เห็นสักตัวเลยตอนกลางคืนอยู่ด้วยนะครับ ถึงกูเห็นแม่งก็มืดดำอ่ะจริงๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับเราจะทำการมองท้องฟ้าไว้นะครับผมถ้าเราเห็นอีแรงเมื่อไหร่นั่นก็สุดยอดเลยนะครับนั่นก็คือมันอยู่ตรงแถวนั้น คือสัตว์ป่าพวกนี้มันไม่คิดจะนอนกันบ้างเลยครับแล้วก็สัตว์ป่าพวกนี้รู้สึกว่ามันไม่น่าจะดุร้ายเลยนะครับคือเดินเข้าไปใกล้ๆมันปุ๊บมันไม่ยอมทำอะไรเราเลยนะครับผม สุดยอดมากเลยอันนี้ทางเดินทางตอนใต้โอเคกูเดินไปจะถึงหรือยังยังไม่รู้เลย กล้องถ่ายรูปเจอบ้างไหมจะได้เก็บเอาภาพที่ระทึกนะครับผม <laughs> โอเค นี่มันเป็นทางเดินทั้งนั้นเลยไม่ใช่เหรอเนี่ย เออเดี๋ยวกูอย่าพึ่งดูกูกระทืบหญ้าตาย ถึงหรือยัง ไม่น่าจะถึง ดูสภาพแล้วเนี่ยเดินทางอีกยาวใกล้เลยทีเดียว นะครับ กระโดดขึ้นมาตรงนี้หน่อย เรามาทางนี้โอ้โห ตอนใต้ แม่เจ้า มันไกลไปไหม ทางตอนข้างล่างภูเขาผมคิดว่าเราน่าจะมาเกินแล้วนะครับนี่ครับ ด้านล่างภูเขาอันนี้กูอยู่ตรงไหนส่วนไหนของภูเขาโอ้โหเลยมาไกลไกลเลย ไม่เป็นไรนะครับเราจะลองดูกลับไปตรงที่ภูเขาเราอีกทีหนึ่งนะครับผมคิดว่าไอ้ภูเขาไอ้คิริมันจาโรเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะแบบว่าเป็นไอ้ภูเขาที่เรากำลังจะเดินไปตอนนี้นะฮะ เออเนาะ นี่ไง นี่ไงบ้าอะไรล่ะยังไม่เจออะไรเลย แค่วันนี้กูนั่งหาภูเขา กูก็หมดเวลาชีวิตไปหมดแล้วนะครับผมไม่ต้องอัดอะไรต่อแล้วนะครับคอกูแห้งพอดี ตะกี้ผมเป็นสิงโตด้วยเปล่าวะ ก็แดมสิงโตเฮ้ยอันนั้นอะไรอ่ะ โอ้ เขามาวางอะไรไว้เนี่ย แม่เจ้าโว้ยมีกระต่ายด้วยผมคิดว่ามันต้องเป็น quest แน่เลยครับเพราะฉะนั้นเรายังจะไม่ยุ่งกับมันนะครับผม โอเคตะกี้เดินผ่านมาตรงนี้แล้วนะยังไม่เจออะไรเลย ให้กูขึ้นปีนเขาไปด้วยไหม มีที่ปีนเขาให้กูเปล่า ทางตอนใต้ ลองขึ้นไปข้างบนอีกหน่อยนึงนะฮะเผื่อว่าอาจจะเจอเบาะแสอะไรที่ดีกว่านี้นะครับผม อันนี้เอาไว้ขุด ภารกิจช่วยช้างตอนนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องช่วยอะไรแล้ว นี่ไงนี่ไงนี่ไงภูเขาภูเขาภูเขาเนี่ยลองค่อยๆขึ้นมาดู โอเค โอเคกาย โอเคกาย ตรงนี้โอ้โอ้ไม่ใช่เหรออ๋อนี่มันสัตว์ป่าอยู่ข้างล่าง ทางด้านล่างโอ้ยสัตว์แม่งหายตัวได้ด้วยวาร์ปเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็นแคมป์อะไรวะ นั่นไงมีอีแรงกว่ากูจะมองเห็นอีแรง you know โอ้โหกว่ากูจะเจอแคมป์มึงได้นี่ วนหาจะสามรอบโลกอยู่แล้ว มา ใช่แคมป์มันปะวะ ใช่ป่ะไอพวกจับสัตว์มันหน้าตาเป็นยังไงอะ เฮ้ย นุบ หน้าตาเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย อ๋อ นี่แน่หน้าขำมากเลยเอาไปเออ what อันนี้มันอะไรเนี่ย นี่กูจับมันได้ด้วยเหมือน Metal Gear นะครับเฮ้ย แล้วทำยังไงกับมันอะ นี่แน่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  ตายเลยโอ้ยสุดยอด เหมือนจริงเหมือนจริงแล้วผมได้หัวมันมาด้วยเหรอมาทำไมวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะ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 มีปืนไหมเนี่ยอย่าบอกนะว่าผมใช้แค่อันนี้ประจนภัยไปทั้ง map ใช้แค่ไอ้ไม้ก็ก็ก่อยเนี่ยประจนภัยไปทั้ง map นี้ไม่น่าใช่นะลูกอุ้ย เอาเหรอเอาเหรออุ้ยอุ้ยอุ้ยหลับหลับหลับ ไม่มีการหลับด้วยเหรอวะ นั่นแหละครับ โจ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงกระโดด critical โอ้กระโดด critical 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 โอ้ยนี่ damage เจ็ดเลยนะเว้ย ไม่เป็นไรหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแวด เฮ้ย เดี๋ยว มีตัว <laughs> ส่งตัวขึ้นไปบนท้องฟ้าไอ้บ้า Metal Gear Solid เลยนี่ว่า เครียดเลยนะครับ การปล่อยตัวแบบขึ้นท้องฟ้าโอ้โอ้โอ้ยมึงอย่าเพิ่งตอดกูดิ นี่แน่ ผมเป็นกลุ่มอนุรักษ์สัตว์ป่านะ you know คุณเอาสัตว์พวกนี้ไปขายไม่ได้นะสัตว์พวกนี้มันไม่รู้ภาษีภาษาอะไรเลยครับเพียงแค่เดินไปเดินมาขนาดสิงโตยังอยู่เฉยๆให้กูแบบตีแบบชิวๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นพวกคุณทำแบบนี้ไม่ได้มันยังไม่รู้ภาษีภาษาอะไรนะผมพวกคุณใจร้ายเกินไปแล้วเพราะฉะนั้นผมจะให้ฮอมารับตัวเหมือน Metal Gear Solid you know เข้าคุกขอให้อร่อยกับข้าวแดงนะครับพวกนี้สุดยอดมากเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายดิวะตายตายเฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันมีอันนั้นเอาไว้เรียกกำลังเสริมอุ้ยอุ้ยผมเข้าใกล้มันไม่ได้อะมึงใช้ปากกัดกูไงวะ ยอดมากเลยพวกนี้ นิดนึงนะมันมีวิทยุป่ะผมลืมปิดวิทยุอ่ะนั่นนั่นนั่นวิทยุมันยังอันนั้นอยู่เลยอะ Get out โอเค กูว่าทำไมมันมาแบบเยอะๆเรื่อยๆยังไม่ได้ปิดวิทยุนี่เอง โอเคแป๊บนึงทำไมเสียงผมไม่ค่อยได้ยินเลยเลยวะ โอเค ตายซะตายซะนะครับผม เฮ้ยเดี๋ยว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  มันชักจะแปลกๆอะ โอเค นี่แน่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  ผมไม่ได้ยินเสียงตีนเลยว่ะ คือแมปนี้นี่มึง ล็อกเสียงตีนเอาไว้หรือไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูดิครับ มันมันเลื้อยได้ด้วยอ่ะ มีความพยายามห้ามเข้าใกล้ตัวที่เลื้อยด้วยนะ กระโดด critical โอ้โหแม่งมันมันอึดจังวะโอเคโอเค เอาละพวกมึงเชิญตามสบายดูดิ ยังใช้แบบหัวไล่ทุบกูอยู่เลย เนี่ยเนี่ย มากระโดดอะไรเนี่ยกระโดดอะไรเจอ พี วี พี โอ้โห ได้มันบดแมวอะ ไปดูของตรงนี้ก่อนนะครับ โอ้เยี่ยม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 อันนี้อะไรนะ damage เจ็ดก็อันเดียวกันนะฮะแต่เรายังไม่เอามา เนี่ยผม คืออันอื่นๆนี่ damage มันเท่าไหร่อันนี้ห้าอันนี้หกอะครับ คืออยากจะบอกว่าความสามารถมัน เท่าๆกันเลยเหรอวะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เท่าๆกันแบบว่า เป็นเป็นเป็นไม้เหมือนกันอะเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันน่าจะ noob มากนะฮะ แล้วก็มีตรงไหนอีกอะผมเคลียร์แคมป์ตรงนี้หมดแล้วเหรอ หรือว่าต้องรอให้ตรงนี้มันบินบินขึ้นไปก่อน เมื่อไหร่มึงจะบินขึ้นไปวะ อ่า เรียบร้อย หมดเรื่องอะ เดี๋ยวนี้มีถ้ำด้วยอะ โอ้โหไม่มีอะไรวู้ เขาสัตว์ครับผม มันเป็นเขาของอ่าแรดนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาควายน้ำนี่ไปเก็บครับผม อันนี้อะไรเนี่ย ผมคิดว่าจะต้องเป็นเนื้อสัตว์หรือว่าต้องเป็นอะไรสักอย่างแน่เลยฮะ พระเจ้า คุณทำแบบนี้ได้ยังไง ทำกับสัตว์น้อยผู้น่ารักแบบนี้ได้ยังไงครับเนี่ยคือมันบอกว่าให้เราเอาไปที่ศูนย์ลับนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการลองหาศูนย์ลับดูก่อนนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างครับผม โอเคนะครับตอนนี้ผมมาถึงแลบแคมป์แล้วนะครับผมซึ่งผมไม่รู้ว่าผมว่าแลบแคมป์นี่มันเป็นยังไงบ้างนะฮะนี่ครับผมผมเดินทางมาไม่ไกลนะครับหลังจากอ่า ผมได้ทำการฆ่าพวกนั้นเสร็จหมดแล้วนะฮะก็ได้ทำการเดินมาครับผมก็เห็นว่ามันมีไอ้ mark สีเขียวที่ก็เลยลองเดินตามมานะครับปรากฏว่ามาเจออันนี้นะครับผม โอเคเรามาลองดูข้างในนะครับว่าข้างในนี้มันมีอะไรกันบ้างครับผมโอ้โห แลบมึงใหญ่ไปไหมนั่นน่ะ นี่อะไรครับเนี่ย fast fast travel lab แสดงว่าข้างในนี้มันต้องมีอะไรเหรอเฮ้ย เฮ้ยอ๋อ มี minecart อยู่แต่ผมจะเอาอะไรออกดีวะ เอาโกออกดีไหมมันไม่ได้ใช้งานอยู่แล้ว โกออกเฮ้ยเอา seed ออกดิ seed นี่แม่งไร้ค่าสุดๆเลยนะครับ เอ่อเราวางไว้ตรงไหนดีอะวางไว้ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็กด key what ตบก่อนโอเค เอิม เฮ้ย แล้วผมจะไปยังไงวะ โอ้โห กูคิดว่าชาตินี้กูคงไม่ได้ไปแล้วกูต้องค่อยๆเข็นไปใช่ไหม อ่าโอเค นะครับไม่มี redstone อ๋อมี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 ตรงนี้มี redstone นะครับ อ๋อโอเคโอเคโอเค ใช้ได้ใช้ได้อุ้ยกูหันแม่งคอกูไม่หันด้วย โอเคเฮ้ยมันมีทางลงไปข้างล่างอีกอะ ทางข้างบนนี้ก็มีมันคือใบย่างอะ เอิมแลบลับสุดยอดไปเลยโอ้โหแม่งถึงเมฆเลยเหรอวะ อุ้ยอุ้ยเมฆแม่งบังกูโอ้ยยีราฟ มึงเลี้ยงยีราฟไว้ในแลบเนี่ยนะ โอ เอ็ม จี ทางขึ้นข้างบน โอ้ย ไอ้บ้า มีทางขึ้นข้างบนแลบลับ ตะกี้ผมเดินมาตรงนี้นะครับ แต่ผมมองไม่เห็นรู นะครับ กูเห็น tower กูเลยเดินมาที่ tower ก่อน จริงๆแม่งมีทางเข้าไปดูในรูตรงนี้ด้วย สุดยอดมากเลย นะรถกูก็แม่งมาจอดตรงนี้ อื้อหือ ลึกนะ จุ๊บจุ๊บ เมื่อยแล้วเนี่ย จะให้ลงถึงนรกเลยดีไหม นะครับ ยอดมากเลย แม่งเอ้ย ลึกจริงๆ โอ้โห กว่าจะถึง กูเวียนหัวตายพอดี อันนี้อะไรครับ มีหัวของ คนขโมยสัตว์ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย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 ตรงนี้อะไรเนี่ยครับ มีคอมพิวเตอร์ ตรงนี้มีลาวา นะครับ เราเดินสำรวจทางไปก่อน แลบลับสุดยอดนี่มันเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย ลับสุดยอดจริงๆเลยนะครับ ลับจนแบบว่า อื้อหือ กูไม่รู้เลยว่าที่ไหน และที่สำคัญ โอ้ เกือบตายหาไงกู จริงๆแล้วมันต้องเอารถไฟนี่ไงครับผมสามารถอ่าสำรวจแลบเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย อู้เยี่ยมเลย อย่างนี้นี่ชอบมากเลยอ่ะ ผมจะเอาแลบไว้ตรงไหน อันนี้มันบอก ฟาส แบบว่ายังไง สำรวจแบบรวดเร็ว อันนี้มีรางเลื่อนให้กูไปไหนวะเนี่ย ถ้าเรากดไปปุ๊บ อ๋อ ตรงนี้นี่มันเป็น ถ้าเรากดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะ วาร์ปแน่นอนเลยครับ เข้ามาตรงนี้ก่อน โอ้โห แลบลับนี่เขาทำออกมาได้อลังการมากเลยครับผม ลับจริงๆนะครับ ตอนนี้ใครไม่รู้อะไรทั้งสิ้นเลยนะฮะ อันนี้อะไรเนี่ยครับ ให้เราคุยกันครับ Ranger อ่า Scientist เนี่ยผมเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับ ของ Ranger เขานะครับผม โอเคนะครับ มันบอกว่าเราเจอแลบแล้วผมดีมากอะไรประมาณนั้นนะครับผมสามารถ อ่า โอ้โห มากมาย ดี เอ็น เอ Simple ด้วยนะครับผม มันบอกว่า อ่า เราจะต้องเอา อ่า ดี เอ็น เอ ครับผม ตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ครับผม จากไอ้แคมป์ของไอ้พวกบ้าขโมยสัตว์อะไรพวกนี้นะครับผม โอ้โห รู้ไหมครับ มันบอกเราว่าไอ้ตรงข้างบนครับผมจะมีไอ้เครื่อง ประมวลผลอะไรสักอย่างหนึ่งครับผม มันบอกว่ามันจะบอกว่า อ่า มันจะบอกรายละเอียดเราครับผมเกี่ยวกับสัตว์นะครับ แค่เนี้ย โอ้โห ตรงนี้เหรอ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่นี่ ตรงนี้นี่ เฮ้ย ตรงนั้นมีคนด้วยอ่ะ นี่มัน ต้องเอาอาวุธมาแลกกับ Emerald มันคืออะไรอะครับ ทำไมผมขึ้นมาผมมองไม่เห็นมันวะ หรือว่ามันมันเพิ่งมา บันไดตรงนี้แน่เลย โอเค โอเค นี่ไง นะครับ มันบอกให้เราเอาเขา เขาของแรดนะครับผมวางไว้ เฮ้ย กูมีเขาแรดอะ เอาวางไว้ตรงไหนวะ วิธีการใช้งานบอกกันนี่ก่อน มันบอกว่าเราต้อง drop นะครับผม โอเค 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 กด Q drop <laughs> ระบบไฮเทค เอา เอา แค่เนี้ย คือประมาณว่ามึงจะต้อง เก็บสะสมให้เสร็จ แค่เนี้ย นี่พวกนี้กูต้องเอาไปทิ้งดิ อ๋อ my god ผมเหลือไองาช้างหรืองวงช้างอะไรสักอย่างหนึ่งนะผมตรงนี้นะฮะ แล้วก็เหลือแพนโกลินครับผม เหลือไอ้นี่เกล็ดของแพนโกลินนะครับผม แล้วก็ ดี เอ็น เอ นะครับ โอ้โห เพีย เพีย เพียหนักๆเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับผม เราถือว่าเรามาสำรวจไอ้ตรงนี้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ไม่เป็นไรนะฮะ เราจะทำการปิดคลิปไปก่อนนะครับผม เวียนหัวเลยทีเดียว ผมจะเอาของพวกนี้เก็บไว้ตรงข้างตรงนี้นะครับผม เพื่อจะให้รู้ว่าเรามีเขาอ่าของแรดเยอะแยะเลยนะครับผม แล้วก็เอานี้ <laughs> อะไรที่กูไม่ใช้ก็เอาเอาให้พวกมึงแล้วกันนะฮะ ยอดมาก เอาหัวเข้าไปด้วยนะผมก็ใครชอบกดไลค์ชอบมากๆกดซับนะฮะสำหรับวันนี้แน่นอนผมมากครับ
Gravity has got a hold on me, and I'm looking for something to set me free. Gravity has got a hold on me, and I'm looking for something to set me free.
There is a force that can hold me down, it ain't never gonna hold me back. So I sat on top of the world for a minute. When it hit it, I could find a crack. I said, uh, make way in the atmosphere.